สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าและคุณครูแอนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยมือเรากันค่ะเด็กๆ เรื่องความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราไปฟังเพลง ธรรมชาติสร้างโลกสวยกันค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ ค่ะ สนุกนะคะ เรามารู้จักความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ คือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่น น้ำตกค่ะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็บ้านนั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นพวกที่กินอาหารได้ หายใจได้ มีการเจริญเติบโต และมีการเกิดแก่เจ็บตายค่ะเด็กๆ ได้แก่สัตว์และพืชเป็นต้นค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่ไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นพวกที่ไม่มีการกินอาหาร ไม่หายใจ ไม่มีการเจริญเติบโตค่ะ เช่น ดิน หิน แม่น้ำ และภูเขา เป็นต้นค่ะเด็กๆ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการสร้างของมนุษย์ เพื่อการดำรงชีวิต เพื่อความสะดวกสบายและการใช้สอยด้านต่างๆค่ะ เช่น โรงเรียน เป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ บ้าน เป็นสถานที่อยู่อาศัยของทุกคนค่ะ และสะพานลอย สร้างขึ้นเพื่อการเดินข้ามถนนไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ ลอ โอ กอ โลก อีกครั้งนะคะ ลอ โอ กอ โลก เก่งมากค่ะเด็กๆ W O R L D world โลกค่ะ อีกครั้งนะคะ world โลกค่ะ ดอ อกอ ดอก มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ ดอกไม้ อีกครั้งนะคะ ดอกไม้ เก่งมากค่ะ
F L O
W E R flower ดอกไม้ค่ะ อีกครั้งนะคะ flower ดอกไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ ให้เด็กๆ ระบายสีรูปภาพ ความแตกต่างของธรรมชาติให้สวยงามค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ก็จะมี สีไม้นะคะ แล้วก็ใบงานของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไประบายสีกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณครูเต๋าก็จะเริ่มระบายแล้วนะคะเด็กๆ
และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูเต๋าทำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูเต๋าและคุณครูแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย